วันนี้จะพาทุกคนไปพบกับงูที่ชอบเข้าบ้านแวะเวียนไปเที่ยวหาคน เมื่อเจออย่าเพิ่งรีบตีเขานะครับ แค่ถอยออกมาไกลๆ แล้วเรียกเจ้าหน้าที่มาจับออกไปก็พอ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ชนิดที่ หนึ่ง งูแสงอาทิตย์ งูแสงอาทิตย์ เป็นงูขนาดกลางสามารถยาวได้ถึง หนึ่งจุดสาม เมตร พบครั้งแรกที่ประเทศอินโดนีเซีย งูแสงอาทิตย์มีลักษณะเด่นคือ มีเกล็ดเป็นวันวาว สะท้อนแสงเป็นสีรุ้ง คล้ายมีน้ำมันเคลือบ เป็นงูที่ไม่มีพิษ เป็นงูโบราณที่ยังมีปอดสองข้าง มักอาศัยอยู่ตามพื้นใกล้แหล่งน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำ เป็นงูที่ไม่ก้าวร้าวไม่กัด มักจะหมอบนิ่ง ออกหากินทั้งเวลากลางวันและกลางคืน โดยจะมุดรูหา กบหนู จิ้งเหลน งูหรือลูกไก่ พบในอินเดียพม่าไทย จีน ลาว เวียดนาม อินโดนีเซีย สามารถพบได้ทั่วทุกภาคในประเทศไทย ชนิดที่ สอง งูสิงบ้าน เป็นงูเฉพาะถิ่นแถบอินโดจีน พบบ่อยตามบ้านเรือนผู้คน จึงได้ชื่อว่างูสิงบ้าน เวลาเจอผู้คนจะเลื้อยหนีอย่างรวดเร็ว งูสิงบ้านเป็นงูขนาดกลาง ลำตัวยาวประมาณ หนึ่ง เมตร หัวและลำตัวสีน้ำตาลเทา ปาก คางและท้องสีขาวอมน้ำตาล มีลักษณะเด่นคือ มีดวงตาที่โตมาก เป็นงูที่ไม่มีพิษ หากินในเวลากลางวันตามพื้นหญ้า อาหารของงูสิงบ้านได้แก่ หนูกบกิ้งก่า มักอาศัยอยู่ตามพื้นที่เกษตรกรรม ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง พบได้ในประเทศอินเดียจีน กลุ่มประเทศอินโดจีน ในประเทศไทยพบได้ทั่วทุกภาค ชนิดที่ สาม งูปล้องฉนวนบ้าน พบครั้งแรกที่ประเทศอินโดนีเซีย งูปล้องฉนวนบ้านเป็นงูขนาดกลาง ยาวประมาณ หนึ่ง เมตร มีลายสีขาวบนลำตัวคางคอ และท้องสีขาวเทา ดูคล้ายกับงูทับสมิงคลา แต่เกล็ดสันหลังมีขนาดเล็ก ไม่แผ่กว้างใหญ่ อย่างงูทับสมิงคลา งูปล้องฉนวนมีหางที่เรียวยาว ไม่มีพิษ ออกหากินในเวลากลางคืน อาหารได้แก่ ไส้เดือน จิ้งจก และแมลง อาศัยอยู่ตามพื้นและตามต้นไม้ พบได้ในจีนไทยลาวเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย พบได้ทุกภาคทั่วประเทศไทย ชนิดที่ สี่ งูปลิง เป็นงูน้ำขนาดเล็ก ยาวประมาณครึ่งเมตร อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำจืด เช่น คลอง บึง แม่น้ำ หนองน้ำ มีลำตัวป้อมสั้น สีเทาอมเหลือง สีน้ำตาลเทา หรือน้ำตาลเหลือง เป็นงูที่ไม่มีพิษ ออกลูกเป็นตัว ครั้งละประมาณ สิบ ตัว ออกหากินในเวลากลางคืน อาหารของงูปลิงได้แก่ ปลากบ และไข่กบ พบได้ในประเทศแถบอินโดจีน ในประเทศไทยพบได้ทุกภาค ชนิดที่ ห้า งูปี่แก้วลายแต้ม พบครั้งแรกที่กรุงเทพมหานคร เป็นงูขนาดเล็กยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร มีลักษณะเด่นคือ มีลำตัวค่อนข้างกลมสั้น หางแหลม ลำตัวสีเทา น้ำตาลเทา น้ำตาลเข้ม มีนิสัยค่อนข้างดุจะฉกกัดทันทีเมื่อถูกรบกวน มีพิษอ่อน แต่ไม่เป็นอันตรายกับคน ออกหากินทั้งกลางวันและกลางคืน โดยหากินตามพื้นดิน อาหารได้แก่ไข่ของสัตว์เลื้อยคลาน หนู กบ และงูขนาดเล็ก อาศัยอยู่ตามป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง พบได้ทั่วทุกภาคทั่วประเทศไทย ชนิดที่ หก งูเขียวพระอินทร์ เป็นงูขนาดกลาง ยาวประมาณ หนึ่ง เมตร อาศัยอยู่ตามต้นไม้ งูเขียวพระอินทร์สามารถร่อนเป็นระยะสั้นๆได้ มีเกล็ดสีเขียวเข้ม ขอบเกล็ดสีดำ ทำให้มองเหมือนมีสีเขียวอมเหลืองสลับดำ มีพิษอ่อนแต่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ออกหากินในเวลากลางวัน อาหารของงูเขียวพระอินทร์ได้แก่ หนูนกกิ้งกา ตุ๊กแก จิ้งจก อาศัยอยู่ตามต้นไม้ในป่า สวนและตามบ้านเรือนในเมือง วางไข่ครั้งละ หกถึงสิบสอง ฟอง พบได้ทั่วทุกภาคในประเทศไทย ชนิดที่ เจ็ด งูเขียวปากแหนบ พบครั้งแรกที่ประเทศศรีลังกา มีลักษณะเด่นคือ มีจมูกที่ยื่นยาวแหลม คล้ายแหนบถอนขน งูเขียวปากแหนบเป็นงูขนาดกลาง ยาวประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร รูปร่างเรียวยาว จมูกแหลม ลำตัวสีเขียว ดวงตาสีเหลือง ม่านตาเป็นรูปกุญแจแนวนอน เป็นงูที่มีพิษอ่อน แต่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ หากินในเวลากลางวัน โดยนอนนิ่งตามกิ่งไม้ แล้วค่อยฉกกัดเหยื่อ อาหารหลักได้แก่ นกขนาดเล็ก กิ้งก่า จิ้งจก และงูขนาดเล็ก พบได้ในอินเดียศรีลังกา ไทย ลาว กัมพูชา พม่า เวียดนาม พบได้ทุกภาคยกเว้นภาคใต้ ชนิดที่ แปด งูหลาม งูหลามเป็นงูขนาดใหญ่ พบครั้งแรกที่ประเทศอินโดนีเซีย สามารถเจริญเติบโตยาวได้ถึง ห้า เมตร มีสีขอบบนหัวเป็นรูปอักษรตัว วี ลวดลายบนลำตัวเป็นแบบร่างแห ไม่เป็นระเบียบ เป็นงูที่ไม่มีพิษหากินทั้งกลางวันและกลางคืน โดยการใช้รูรับความร้อนจับการเคลื่อนไหวของเหยื่อ ซึ่งมักเป็นสัตว์เลือดอุ่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก แต่เมื่อตัวโตเต็มวัยสามารถกินสัตว์ใหญ่อย่างกวางได้ วางไข่ครั้งละ สามสิบถึงหกสิบ ฟอง โดยจะใช้ตัวพันรอบกองไข่เป็นเหมือนการกกไข่ งูหลามเป็นงูที่ไม่ก้าวร้าว มักอาศัยอยู่ตามพื้น พบได้บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำ ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง ป่าดิบชื้น และเขตเมือง ในประเทศไทยพบได้ทั่วทุกภาค ชนิดที่ เก้า เป็นงูที่พบได้ทั่วไปในเมือง เหมือนจะถูกชะตากับพี่ๆกู้ภัย งูชนิดสุดท้ายนี้ก็คืองูเหลือม Reticulated Python งูเหลือมเป็นงูขนาดใหญ่ สามารถยาวได้ถึง สิบ เมตร ความใหญ่เป็นรองแค่งูอนาคอนดาเท่านั้น ลำตัวสีน้ำตาลเทา ถึงน้ำตาลอมเหลือง ลำตัวมีลายข้าวหลามตัดตลอดความยาว มีหัวสีเหลือง บนหัวมีเส้นสีดำลาก ตั้งแต่กลางจมูก จนถึงด้านหลังของหัว เป็นงูที่ไม่มีพิษ หาเหยื่อ โดยใช้รูรับความร้อนบริเวณปากค้นหาเหยื่อ เหยื่อเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กและนก เมื่อโตเต็มวัย สามารถล่าเหยื่อได้เท่าขนาดน้ำหนักของตัวเอง งูเหลือมมักอาศัยอยู่บนต้นไม้ อาจอยู่ตามพื้นบ้าง พบได้ทั่วไปทั้งในป่าและพื้นที่ชุมชน พบในประเทศพม่าไทยลาวมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เป็นพบได้ทุกภาคในประเทศไทย งูช่วยควบคุมประชากรสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สัตว์เลื้อยคลาน และนก ซึ่งมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ เมื่อพบเจองู ขอให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาจัดการอย่างถูกวิธีนะครับ หากชอบ กรุณากดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สวัสดีครับ